สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแลงๆ เนาะ แสงแดดก็เริ่มอ่อนแล้วแหละ หากยังแดดแฮงอยู่ แล้วลงเบิดพี่น้อง เก่งอีหลี พี้ ฮอดพี้ ในนี่หม่องปล่อยน้ำ เก่ง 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 ทีมงานนี่เก่งขนาด อ้วน อ้วน ทำไมไม่ลงดำนา คือบ่ลงดำนา เป็นหยัง สิเมือนำยายดาวบ่มื้อนี้น่ะ ฮะ
เมือแก่หมากคีน
ฮะ
เมือบ้าน
เมือนำยายดาวบ่ เมือเฮ็ดหยัง
เมือแก่หมากคีน
โอ้ย นาบ่ทันได้แล้ว อันเล่ ฮะ
เอาบ่ได้ดำ
อันเล่ นาทันได้แล้วก็สิเมือ หมออ้วนน่ะ กล้าเฮาก็ยาวแล้วเด้พี่น้อง
คือมันบ่ได้งอก แต่คนกินหลาย
27 28 29 30 31 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 12 13 14 15 16 14 16 18 กล้าเฮากำลังขึ้นพี่น้อง กำลังกินปุ๋ย ฝนผัดบ่ตก กล้ากำลังกินปุ๋ยผัดบ่ตก ฝนก็ได้ ยายดาวน่ะได้อยู่ฮ่มแลเฉยแล้วเนาะ แข็งผัดไปแข็งในฮ่มบ่
เอื้อยแคทลงมาดำเลยครับ
ไผ อ้วน มึงแน่ไปใส่เสื้อพ่อลงมาอีกแหละ ห่วย จักสิแม่นจักโตแหละ
เน่าบ่น่าเสียกูดอก
บัดเสื้อเจ้าของผัดจ้อนแขนไว้ได้ นุ่งมาเมื่อวานนี่นะ
เออ มันจ้อนแขนบ่
เออ จ้อนแขนไว้เฮ้ย
โอ้ย จ้อนแขนก็มาสะอาดใส่กระใส่
เออ บอก เอาแหละ ไอ้ก๊อตได้อยู่ฮ่มเฮ้ย อ้วน ไอ้ก๊อตได้อยู่ฮ่ม
มึงอย่ามาว่าเด้ออ้วน ทุกคนนั่นแหละ สองสามลงมาเลย
เออ
แม่นะผู้เดียวนี่นะ
โอ้ยดำพอดี
ว้าวแน่นอน
แน่มึงแน่นั่นนั่นข้างล่าง
มันคิดว่ากูบ่แม่นคน
<laughs>
มันสิบ่ได้สแต็กน้ำกระทบอยู่
อืม
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังอีก <laughs>
เป็นหยังมึงสิบ่เป็น
นิสัยอ้วนเบิดพอแห้ง
ไปตูดนั่น
เออมองไปตูด
กูอยากเซิร์นมึงอยู่
อย่ามาว้าวมันว่ามองไปซื้อเลยเฮ้ยบางได้นี่มันละเปลี่ยน
ยัง
ไปซื้อกับพ่อมึงบ่เอาเงินให้มึงอย่าไปซื้ออยู่ไส
ผ่าน
มึงฟังกูเด้อบอลตูดมึงน่ะ
เออ
มึงไม่ได้ออกเงินนะครับไผสิให้มึงแดก
เออ เออ
เก่า
เขาจะเอิ้นพอมึงไปแดกแท้ ถ้าบ่มีเงินบ่ให้กิน ขนาดจอยมา
มา
ปานมาเงา
ชมซาดมาคือเก่าวะ ความจริงอ้วนชมซาดมาคือเก่า
ถ้าได้เงินไปเนี่ยก็ไปซื้อสู่เขากิน
ฮะ
ต้อง อันนั้นมันยังหมดละ มีเงินซื้อแดกเอง
มื้อนี้ไผบ่มีเงินน่ะบ่ให้แดกเขาบอกลูก
แม่
แม่นบ่ บ่ประตวน
ความจริง
แน่สุดยอดบ่มีเงินหรอวะ
กูบ่ได้กิน
<laughs>
ป้าตวนบ่ได้กินเด้อ บ่ให้แดกป้าตวนก็บ่แดกเด้ออันของมึนเมาน่ะซะนั่น
มันบ่ได้เมาประตวน
เออมันบ่ได้เมาประตวน
เออสแต็กก็ตาย ว้าวได้สอนเลย แหละ
มี
ว่าผู้เจ้าเนี่ย
<laughs> อันนี้คือเบื้องหลัง
อีน้อย
ฮะ อะไรกับคุณอาว
จัดการมัน
ใช่เข้มรถแล้วอยู่ใกล้
ตีกันไอ้สอนดิ
กูอยากตีแม่กูนี่ โตแต่โตเสื้อผ้าบอกเกี่ยวแม่
<laughs> โดยอีกอีแม่
เตรียมพร้อมต้อนรับเสมอ
ตีมาต่อมาน่ะเอาอยู่หรอ
แม่ โตต่อโตเสื้อผ้าบอกเกี่ยวนะ
บ่ตีมาต่อมาน่ะสิเอาอยู่
จังได้ก็ได้อีแม่ว่า
สุภาพี่ลูกน้อง
แม่คิ้วยาวว่าไปตัดผมคือหึงคิ้วยาวบ่
มาต่อมาน่ะสิเอาอยู่
หาผู้ปาดยามดำหน้าก็ยังมีคิ้วอยู่เนาะแม่
ยังหลังมาอยู่ได้
อืม
ยังทางบ้านได้ปัน
ของมาก็มาเปิดห้านเด้มันไปได้ลูก
โอ้ นักมาเปิดบ่
แม่น
เนี่ยซัน
เมียสั่งได้ลูกอันอีน้อง
ว่าลาพากับแต่
<laughs> แล้วพาเมียแล้วไปได้ลูกจ้ะ
เออแล้วได้ลูกได้บ่
ไผไทยหน้าให้เลยแซงว่าไทยหน้าให้นะ
เมียเพิ่นก็แล่นมาเลยเป็น
เมียก็จะมาแลนหูลาตาตี
เฮ้ย
สบายดีนะ
เฮ็ด อาต้วนกับพาดทั่ว
เออ
อีตัวไหนด้านมันไทยหน้ามึงบ่ บ่แม่นนะให้กุ๊กกี้ ง่อยกันมาเพราะว่าลุงให้กุ๊กกี้กี้แหวกจะมันแลน
ก็ไหวไทยรอบสองให้มันแล้วซะ
หูลาตาตี
แสงเอ้ยมันมีน้ำก็สิไทยให้ดำบ่แสง
ดำหง ไอ้แดงเอาดำหงเราสิลงมาดำกับเมียแล้ว
มันสึ่งลงไปเฮ้ยเนาะหมอกระจัดให้โรตี
โอ้ยหนึ่งนะฮันดำก็คือมึงหั่นแหละอ้วนเอ้ย
อ้วนเอ้ยมืออื่นแห่งสองสามคนดำหน้าให้ใหญ่
ตาย
สุภาพตาย น่าสิดำหน้าให้ใหญ่มืออื่น
ตาย ตายเสร็จ เมื่ออื่นนี่พอดีตื่น12 โมงพอดีหลอกห้องไว้
มึงสิหลอกห้อง ถ้ามึงสิหลอกห้องแล้วมึงหลอกเสียงกูสะก่อนมันได้ เออ
เอาแล้วจะเอิญเลิศเอิญได้กูมาลุกก็ เขาจะสิขาดเอิญ
โอ้ยใครละกูเอิดซื่อ
อืม
ลูกตั้มตั้มเลยแล้วบ่
มึงนอนหาพ่อมึงบอก
พี่เราเรื่องหน้าตาเรื่องมึง
มันเสด็จมันเสด็จเสียงมันออกทางหน้าต่างเมื่อเลย
เอากำลังพันเถอะนะมาพอๆเลยยังเนาะเพราะว่า
ตับกำลังนอนแช่พอดีทานหวานเฮ้ย พ่อที่ไปเห็นนั่นว่าพ่อ
เพื่อนนี่
มันบ่แม่นแนวเนาะ
มันก็ตื่น
อืม มันบ่แม่นอยู่เฮือนอันนี้ก็อ้วนมึงจำแหนก
อยู่เพื่อนนี้ก็ตื่นเลย
อันนี้มันบ่แม่นอยู่เฮือน นะมึงฮู้ไว้
จะไปเล่นเลยแคทเลย
โอ้ยจะไปเล่นมึงก็อดเอาอดเด้อจะนอนก็แล้วให้แล้วนะช้ามึงจะเล่น
มึงบัดอยากไปเล่นใส่อ้วน
เฮ้ย
ฮะ
มึงจะไปเล่นเก่งปานใด
มึงจะไปลิ้นในหัวพ่อมึงก็มาท่านเละอย่าคืน เออ เขาบอกประตวนแล้วหน้ามึงจะสิแล้วพี่
โย่
หัวพ่อมึงก็ยังกองลกหลอน
กูจะมาซอยเอามาตวน
แล้วหัวก็ยายอยู่อ้วน
แล้วกูเอากับหนูพุทธ
หัวก็ยังใหญ่อยู่
อีโน่มันไป ตายแบบนี้แล้วปล่อยเห็ดสวนผู้เดียว ตายโลด
เย่เหตุกับไอ้แคทเนี่ย คนครึ่งที่ถึงกัน
จ้าเอื้อยไปทำงานกับผัวแล้วสิฝากเงินมาให้เมียใหญ่ใช้
แล้วทีนี้ป้าอันนี้แคท
มึงนะอ้วน โอ้ย แต่งขันหา
ก็ยังเด้อ
หนีไปโลดก็เสียแม่กูน้ำ
แถ แถมข้าวสารให้พร้อมอ้วนบ่แม่นหนึ่งให้พร้อมกันข้าวสารกูอยากมึงบ่ได้กิน
ตวนมากินได้ตวน
ปลาชูทางนี้ไปบ่เอาชูว่าไปหม่องเดียวกูลืมตัวเละเลย ไปชุดท้ายเรียกลงมาไปยัง นี่จะไปเขาไปหม่องเดียวกันนะ
<coughs> ของดำอวยก้นไปทางนั้นเห็นเนาะก๊อต
ตวนปะตวน ตวน ใส่แนวหน้าไหมนะ
ดำ กูได้ใช้หน้าให้โตดิโฮย
<laughs> เอาเฮายังท่วงว่าแสงไทยหน้าให้บ่แม่ว่ะ
จะพ่อจะท่วง
จะมาเละยังว่ามันไปกินยังมา
สีแดงไงมันเลยดี
มันไถหน้าอยู่เบิดมือเบิดเว้น
คุณน้องก้านั่น
ตามไปไว้แคน
ยีโน่ ไปเอากาหูไม่ยินอยู่บ่
พ่อลูกมันบ่พ่อไปเอามาอย่าเอามาเต็มรถเด้อ
นี่มาดาม
ประมาณเศร้ามัด
เป็นไงอีน้อง
ไว้ไว้พี่น้องไว้ไว้ลูกหลา
ปะนี่ใช่
ถ้าก็ปักกินกินหนาจะได้
อันนี้โล เปื้อยเจ้าสิหนี้ตามผู้ชายอีกแล้วบ่
หายเฮ้ย
เอื้อยกู มันสิหนี้น้ำผู้ชายอีกแล้ว
มานี่
จ้า